สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ ในโครงการรถไฟทางคู่นะครับสายใต้นครปฐมชุมพร เราก็ยังอยู่ในช่วงสัญญาที่2นะครับ หนองปลาไหลหัวหิน เดี๋ยวคลิปนี้ มาต่อในสัญญาที่2นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ ชะอำนะครับ ไปที่ สถานีหัวหินนะครับ สำหรับสัญญาที่2นี่เขาก็มีระยะทาง76กิโลเมตรนะครับ ผมแบ่งคลิปเป็น2ตอนนะก็คือจากหนองปลาไหลไปชะอำแล้วมาคลิปนี้ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ก็คือจากชะอำไปหัวหินนะครับ หลังจากออกมาจากสถานีชะอำนะครับก็มีการวางทาง แล้วก็มีการลงหินไว้แล้วนะครับตรงนี้ สำหรับ สถานีชะอำเนี่ยก็สามารถจะ ไปเที่ยวที่หาดชะอำได้นะก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือหัวหินนี่ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่า เป็นอันดับต้นๆเลยที่คนที่จะเดินทางมาทางแถวภาคใต้นะครับ ใกล้ๆก็มาที่หัวหินเนี่ยแหละนะก็จะเป็น สถานที่ที่ เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ มีผู้คนนักท่องเที่ยว เดินทางไปเรียกว่าไม่ขาดสายนะครับ เพราะในช่วงนี้ก็อาจจะเกิดไข้หวัดระบาดนะครับทำให้การท่องเที่ยวซบเซาลงไป แต่ว่าเมื่อเหตุการณ์กลับมาปกตินะครับ ถนนหนทางนะ แล้วก็สถานที่ต่างๆได้ปรับปรุงแล้วก็ทางรถไฟ นะครับอย่างรถไฟทางคู่เนี่ย ได้เปิดใช้ขึ้นมานะครับก็จะทำให้การท่องเที่ยวเดินทางไปยังจุดท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นชะอำหรือว่าหัวหิน ก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับขอบเขตการก่อสร้างนะครับผู้รับเหมาก็จะก่อสร้างสะพานข้ามนะครับทางรถไฟนะสะพานกลับรถอุโมงค์ทางลอดนะครับแล้วก็ ตัวอาคารสถานีนะก็มีการสร้างใหม่หรือปรับปรุง กั้นเขตทางรถไฟนะครับ ทำรั้ว บางจุดก็ลงหินนะครับบางจุดก็วางหมอนกับรางไว้ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีห้วยไทรเหนือนะครับเดี๋ยวย้ายกล้องนิดนึง ตัวสถานีอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ นะครับก็มีการก่อสร้างอาคารใหม่นะครับจะเป็นหลังใหญ่ๆแล้วนะครับ อาคารที่สร้างใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหลังใหญ่มี2ชั้น ถ้าเกิดเป็นแบบเก่าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ เป็นลักษณะชั้นเดียวนะครับเล็กๆแคบๆนะครับตรงนี้ก็ ออกมาก็มีการวางหมอนแล้วก็รางไว้นะครับเขาเตรียมที่จะลงหินนะครับก็จะมีรถนะครับบางทีผ่านไปก็จะเห็นมีรถเขาก็ทำการลงหินนะครับ ก็มีหลายจุดที่วิ่งทดลองอยู่ ทำให้บางจุดที่เขาไปวิ่งนะครับในเส้นทางใหม่ที่สร้างใหม่เนี่ย ก็จะต้อง วิ่งด้วยความเร็วค่อนข้างจะช้านะครับ ก็ค่อยๆช้าไปก่อนนะแล้วค่อย เพิ่มความเร็วเมื่อทางมันเข้าที่เข้าทาง เพราะว่าเป็นรางที่สร้างใหม่นะครับ ก็อาจจะมี เขาเรียกว่าความไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องช้าๆกันไปก่อน ความคืบหน้านะครับรถไฟทางคู่สายใต้นะครับเส้นทางนี้ก็ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็มีความพยายามจะให้เสร็จในปลายปี 2564 นะครับ เพื่อปี 2565 เนี่ยก็จะต้องมีการติดตั้ง นะครับระบบไฟต่างๆอนัสัญญาณนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาเพราะว่าเส้นทางรถไฟทางคู่สายใต้เนี่ยนะครับจากนครปฐมไปชุมพร ระยะทางก็ 421 กิโลนะครับถือว่าไกลมากๆเลย ก็จะวิ่งผ่านนะครับก็จะมีการทำทางนะ ทางที่เป็นแบบสะพานนะครับเป็นสะพานเหล็กนะข้ามทางระบายน้ำ ในเส้นทางที่สร้างใหม่นะครับในจุดที่มีการทำรางนะครับเอาหมอนไปวางอะไรพวกนี้นะแล้วเส้นทางเดิมเนี่ยนะครับเขาก็ต้องปรับปรุงด้วยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยรถไฟจะย้ายไปวิ่งในเส้นทางใหม่เนี่ยเส้นทางเดิมเนี่ยก็ต้องปรับปรุงด้วยนะครับปรับปรุงราง นะครับดู รางว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่านะครับก็อาจจะมีแก้ไขหรือปรับปรุง หรือทำขึ้น ใหม่เลยนะครับถ้าเห็นว่ามันไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ก็มีการทำ รางใหม่นะครับแล้วก็ปรับปรุง รางเดิมด้วย อันนี้ก็เข้ามาถึงนะครับสถานีห้วยไทรใต้ นี่นะครับอาคารแบบนี้นะครับเนี่ยจะเป็นหลังแบบนี้นะก็จะใหญ่เลยนะครับเป็นหลังแบบว่าชั้นเดียว จะเป็นเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นสถานีที่เราเห็นนะครับทั่วไปตาม โดยเฉพาะต่างจังหวัดเลยนะครับ ที่รถไฟเขาไปจอดเนี่ยสถานีก็จะ มีขนาด แบบชั้นเดียวเล็กๆต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นอาคารแบบใหญ่ๆแล้วนะครับมีอาคารใหญ่ๆมี ห้องน้ำมีการต้อนรับ นะครับ ผู้ที่จะเดินทางเนี่ยครับ อย่างสะดวกสบายขึ้น กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ พูดง่ายว่าเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีที่นั่งแล้วครับก็มานั่งกันตรงชานชาลานะตอนนี้ก็จะมี เป็นจุดเลยนะครับจุดที่รอรถไฟได้เลย มีพื้นที่นะครับ ปัญหาการก่อสร้างนะครับส่วนใหญ่ก็ จะเกี่ยวกับการเข้าพื้นที่นะครับ บางจุดเนี่ย ก็เข้าพื้นที่ช้านะครับมันไม่ได้ทั้งเส้นนะมันมีเป็นบางช่วงนะครับบางช่วงก็จะ มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการเวนที่ดิน หรือว่ามีปัญหาในเรื่องมีผู้บุกรุกนะครับมีการปลูกบ้านนะครับบุกรุกในที่ของการรถไฟ ก็ต้อง พูดคุยกันนะครับใช้เวลานะก็ทำให้การก่อสร้างเนี่ยบางทีล่าช้าเป็นปีเลยนะครับก็เป็นสาเหตุแห่งการ เขาเรียกว่าล่าช้าของการก่อสร้าง ตอนนี้ก็เริ่มเข้าตัวเมืองหัวหินจุดท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ นักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับก็รู้จักกันดีเลยนะหัวหินเนี่ย ผมเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย ตอนช่วงที่ไม่มีโรคระบาดเนี่ยโอ้โหชาวต่างชาตินะ เยอะไปหมดชาวจีนฝรั่งเนี่ยนะครับบางทีถือเป้ใบใหญ่ๆเลยนะครับ แขวนรองเท้าเขาแทบจะชนหน้าผมเลย นะเขาก็ พลุงพลังเขาอะนะเขาเป็นนักท่องเที่ยว ก็มีเป้ใบใหญ่ๆเนี่ยขึ้นอยู่บนรถไฟเนี่ยนะเป็นภาพที่ผมเห็นอยู่ตลอดนะครับ ในช่วงนี้ก็ภาพนั้นก็หายไปนะ ก็หายไปชั่วคราวนะครับเดี๋ยวพอทุกสิ่งทุกอย่างกลับมา เขาก็จะมาเที่ยวใหม่ เพราะว่าเมืองไทยเรามีจุดท่องเที่ยวอีกเยอะนะครับมีมากแล้วก็สวยงาม ช่วงนี้เราก็ปรับปรุง นะครับปรับปรุงให้มันดูดีอะไรที่มัน ดูไม่สวยงามไม่ปลอดภัยก็จัดการให้มันปลอดภัยตอนนี้ก็สร้างสะพานนะครับเป็นยกระดับนะข้ามไปเลยนะ เพราะว่าจุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีถนนหนทางตัดตลอดเวลานะตัดรถไฟบ้างอะไรบ้าง มันทำให้เกิดความล่าช้าแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะครับกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเขาเลยจัดให้เป็นสะพานยกแบบนี้เลย ยกข้ามเมืองไปเลยนะครับยาวๆไปเลย ตัวเสาเนี่ยก็มีลวดลายโอ้โหสวยงามเลยนะ สักอีกพันปีเนี่ยคงจะเป็นโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะของมีค่าล้ำค่านะครับสลักเอาไว้นะแล้วแบบอียิปต์อะนะอียิปต์ ก็มาถึงแล้วสถานีหัวหินนะครับ เขาบอกหัวหินนะเป็นหินมีหอยนะครับแหมเขามีคำของเขา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ